สวัสดีครับครับผมวันนี้นะฮะก็อยู่กับพวกเราเหมือนเดิมนะครับผมทีมงานของ iTech Micro System นะครับผม วันนี้นะฮะ เราได้ทำการติดตั้งกล่อง ตัว CarPlay Unlock Pro นะครับลงในรถ Mercedes-Benz GLB 200 คันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันนะครับว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ย การใช้งานทำยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลยครับก็ เริ่มจาก ตัว หน้าจอนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นจอทัชสกรีนนะครับ หลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ CarPlay ตรงนี้ขึ้นมานะครับผมนี่เข้าไปตรงนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นหน้าตาตัว CarPlay Unlock นะครับที่ติดตั้งเข้าไปเพิ่มนะครับตัวนี้เป็นตัว Pro นะครับก็จะสามารถใช้งานแผนที่ Google Map นะครับได้เลยนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้อง ปล่อยสัญญาณWi-Fi Hotspot ให้มันนะครับอันนี้ก็ปล่อยไปแล้วนะฮะ ก็เข้าไปเลยนะครับ โอเค ก็แผนที่ก็เข้าไปอัปเดตนะครับอันนี้ ตัว Account เนี่ยลูกค้าต้องเป็นคนใส่เองนะครับผมลูกค้าที่ติดตั้งนะครับ โอเคอันนี้เป็นแผนที่ Google Map นะฮะแล้วก็สามารถฟังเพลงนะครับจาก Drive นะฮะ USB Drive นะครับ หรือว่า ดูหนังนะครับวิดีโอนะฮะ อันนี้เนี่ยยังสามารถ ต่อ ภาพเนี่ยไปออกที่จอหลังได้นะครับคันนี้มีติดตั้งจอหลังไปด้วยนะฮะ2จอหลังนะครับผม เดี๋ยวจะ ค่อยไปดูนะฮะ โอเค การใช้งานตัวนี้เนี่ย ยังสามารถทำเป็นSplit View นะครับได้นะฮะ เช่นอันนี้นะครับ ทำเป็น Split View นะครับ คือแบ่งการทำงาน 2 หน้าจอพร้อมกันนะครับ อันนี้เป็น Google Map ตรงนี้นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะทำงานพร้อมกัน2หน้าจอเลยนะครับ สามารถเลือกขนาดได้นะครับ นะได้หลายแบบนะครับแล้วก็ ตัวแผนที่เองนะครับสามารถ ที่จะเป็นPIP ได้นะครับแต่ว่า คือจะมีภาพเล็กขึ้นมาตรงนี้นะฮะแต่ว่าต้องรับสัญญาณ GPS ก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในอาคารนะครับผม ก็ยังรับสัญญาณ GPS ไม่ได้นะ โอเค จะลองนำทางดูนะครับ นี่นะครับการค้นหาก็ง่ายๆเลยนะครับ เหมือนใช้Google Map บน โทรศัพท์เราเลยนะฮะ พิมพ์ได้จากหน้าจอเลยนะครับ นี่นะฮะเริ่มนำทางได้เลยนะครับแล้วก็อย่างนี้นะครับ จะเป็น PIP แบบนี้นะฮะก็จะเป็นจอเล็ก อันนี้ก็จะเล่นจอใหญ่เล่นเป็นวิดีโออย่างเงี้ยได้นะครับ โอเคแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถ Active กับเสา รับสัญญาณเดิมของรถได้นะครับ ชีวิตเดิมของรถนะฮะ แล้วก็ ยังสามารถใช้งาน ตัว CarPlay ได้นะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ เปิดใช้ครับ อย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น CarPlay ของ ที่สามารถ receive ข้อมูลของ CarPlay ขึ้นไปบนจอได้นะครับ ในส่วนของ CarPlay นี่ก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่ซ้อนอยู่นะฮะซ้อนอยู่บนตัว Android ในกล่อง CarPlay Unlock นะครับของเรานะฮะ โอเค เดี๋ยวกลับไปเลยนะครับ นะฮะ โอเคทีนี้กลับมาหน้าตัว Android นะครับก็ยังสามารถใช้งานอะไรได้บ้างอีกนะฮะ เดี๋ยวผมต้อง disconnect ตัว CarPlay ไปก่อนนะครับ ปิด Bluetooth ปิด Wi-Fi ไปก่อนนะฮะ โอเค ยังสามารถที่จะใช้งาน YouTube นะฮะ YouTube ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากPlay Store ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยลูกค้าต้องใส่ Account เข้าไปนะฮะ ถึงจะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับผม โอเค ตัวนี้เนี่ยยังสามารถที่จะเชื่อมต่อภาพเนี่ยไปออกที่จอหลังด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพที่จอหลังกันเลยครับผม ตามมาเลยครับ โอเค ก็ภาพที่จอหลังนะครับ ก็จะเหมือนจอหน้าเลยนะครับผม เนี่ยฮะ ภาพจะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะฮะแล้วก็จอหลังเนี่ยสามารถเล่น standalone ได้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานตัว ดู YouTube เป็น ส่วนตัวได้เลยนะครับ โดยใช้หูฟังนะฮะ ก็ อันนี้เป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น YouTube นะฮะ Play Store นะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มได้เหมือนกันนะครับผม โอเค แล้วก็ดู YouTube ได้นะครับ แล้วก็ยังดู Netflix ได้ด้วยนะครับผม อันนี้ Netflix นะครับ แล้วก็ ดู USB นะครับ ส่วนตัวได้นะครับ มี SD card มี USB มาเสียบด้านข้างเนี่ยก็ดูได้เลยนะครับ โดยใช้หูฟังนะครับ แยกต่างหากเลยนะฮะ โอเค นะฮะ Netflix อย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้เป็นจอหลังนะครับ ก็ชัดเจนเลยนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ